สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
ใช่สบายดีพี่น้องเนาะมีเนาะมื้อนี้เฮาสิชวนน้องสาวเฮาออกไปกินน้ำปั่นใช่ไหมเพราะว่าอากาศก็เริ่มอยากเย็นร้อนแหน่นิดนึงนะมื้อนี้เนาะน้องนะ
แม่นแม่นเพราะว่าเริ่มมีแดดอีกแล้วเด้
เฮาก็เลยว่า แม่นเช้านี้ก็สิเย็นนิดนึงเนาะ
แม่น
แม่นบ่
ตอนเช้าแนวหนึ่งตอนแลงมาแนวหนึ่ง
แม่นจ้า
ดูแลอากาศบ้านเฮา
สองไอ้น้องเฮาสิไปไสก็มื้อนี้เนาะน้ำปั่นเนาะ
สิไปกินน้ำปั่น
ปั่นไปไปย่างไป
ไปไป
บอนน้ำปั่นก็บ่ได้ไกลทุกคนอยู่ใกล้ๆนี่นะบ่อนเฮาเฮ็ดเวียกแล้วสองให้น้องเฮาสิพากันย่างไปนะพี่น้องนะ
เจอกันบ่มีหยังมีแต่แนวมากิน
เออ จะพากันไปกินสองไอ้น้องเฮายังตุ้ยตุ้ยไป
ได้มาอยู่นี่น้ำหนักจน
เออพาน้องย่างไป
น้ำหนักจนว่าขึ้นฮอดนั่น
อืมเด้
จักโลเลย
จักรู้แล้วคือน้ำหนักกัน
สามสามโลเลย
สาธุ
อ้าล่ะ
เด็กพี่น้องเฮา
นะ มาอยู่น้ำอ้ายอ้ายมากินดีเด้ยามใดก็มีแต่พาไปกิน
มาดิดิ ทะเลน้ำปั่นนี่ใกล้ๆนี่นะน้องเห็นบ่
แม่นแม่นนี่ค่ะน้ำปั่นอยู่ใกล้ๆเลย
บ่ได้ไกลนะ ผ่านทางทุกคน
อยู่คนละฟากทางย่างไปก็ได้
สองคนเฮาเป็นยูทูบเบอร์ทำการช่วยน้อง
<laughs>
เจ้าหัวขวัญอยู่กับยายน้องเลย
เราจะดังไปตรงกันเลย
ยายน้องเลยอย่าเขาเขาหัวขวัญรถ
<laughs> ผู้ใดก็หัวอยู่เนาะ
ยายเขาส่วนทางเขาเลาะไปดู
ผู้ใด
เดี๋ยวช่วยเบิ่งข้างฝากนะทุกคน ตอนนี้เราออกมาไปด้านนอกแล้วครับน้องสาวเขาทุกคนมันนี่น้องนางบ่อยู่จักน้องนางไปใส่
น้องนางมาได้ตอนเช้าค่ะ
มาบ่
แม่นมาหาอ้าย
ตอนแรกเราบ่เห็นเพิ่นเนาะ
เอามันมันบ่บังกันกล้องจะบอกทางหลังนี่
บ่บ่ บ่
อันนั้นแหละ
เห็นอยู่
บัตร
ว้าว
น้องนางเพิ่นขึ้นมาหา เจ้าอยู่
น้องนางไปใช้น้องนางเพิ่นนะ
เพิ่นเอาหมักสลีขึ้นมาให้กินมื้อเช้า
โอ้
แต่ว่ามื้อแลงบ่ฮู้
มื้อแรกบ่เห็นเนาะ
ไปครับ
อ่ะพร้อมน้องพร้อมพร้อมน้องพร้อมว้าวหล่อมาถอยนอกครับทุกคนที่น้ำปั่นนะจ๊ะ
กินอีหยังดีเนาะบัดนี้เนาะ
ว้า ว น้ำปั่นจ้าทุกคน
เยอะแยะเลยทุกคน
เยอะมากมายเลยมียังไงน้อง
กินอะไรอย่างดีมัน
ซี่เพิ่นบ่ได้น้องซี่เพิ่นเบิ่งแน่
อะไร
มียังแน่มียังเนี่ยปั่นยังเนี่ยที่โป้ก็มีบ่
ปีโป้กับเอ็มร้อย
ปลาเล็กอะไรทุกคน
แซ่บอยู่บ่เนาะแนวนี้เนาะเราบ่เคยกินจักเทื่อ
อืม
เอาหยังแหละเอาปั่นหยังแหละ
เออเออจะฟังเบิ่งเอาสิเอาหยังมีหลายๆได้มีมักมักละมุดก็มีมักนี้ก็มีด้วยนี่
แม่นมีแอปเปิ้ลมีหมากแตงมีหมากมี่
แอปเปิ้ลก็มีด้วยนี่ มักมี่ก็มีเพราะปั่นมักมี่ก็มีบ่เนาะ
แซ่บบ่เนาะเราบ่เคยกินจักเทื่อ
จักแหละ
เคยกินแต่หมากละมุดบ่เพียง
ว้าว
จึงในร่มหงายลงนี่แหละปฏิอายโอ้
เออ เป็นดังคือเฉพาะได้ไงลงอะไร
<laughs> บ่ง่ายบ่ง่ายเพียงแล้ว
เออเออเออตอนนี้เขาก็มากินน้ำปั่นซองไอ้นอกเขาทุกคนเหมือนเดิมจ้า
ได้แล้วจ้า น้ำปั่นคนละจอกคนละจอกเบิ่งจอกเบิ่ง
เป็นปั่นมักละมุดเห็นบ่เนาะ
แม่นแล้ว
อืมน้องเขากินปั่นมักละมุดสอง
เห็นจอกใหญ่ๆนะนี่อย่าไปตื่นเลยทุกคนราคาบ่ได้แพงเลย
จอกเท่าไหร่นี่เนาะ จอกจังพัน
สิบสองพัน
จะไปกินประมาณสิบบาทเนาะหรือหรือว่าสามบาทบ่สามบาทสามบาทแม่นบ่บ่หรือว่าสิบบาทไม่เขาก็บ่รู้จักเนาะบาทนี่กี่ลืมแล้วเขาก็บ่เคยใช้เงินบาท
สิบบาท ยักเลทอะไรแหละของหูเลย
เก้าบาทเก้าบาทไม่ได้แหละ
อืม
ไม่ได้แหละทุกคน
จอกบางไง
ใหญ่มากเลยจ้า
ได้แล้วมีแต่กินแล้วบริวาร
เดี๋ยวเราลองชิมเลยทุกคนแซ่บแต่ที่ที่เขากินทุกมื้อ
หวาน
หวานมากเลยทุกคน แต่ก่อนครับ ช่วงนี้ไปไปหันใจนิดหน่อยทุกคนวันนี้เขาข้าวนี่ครับอย่าน้องคุยจากเมื่อนะที่เลิกการนะตอนนี้นะไปเพิ่นเออแม่
เลิกเวียกแล้วก็เลยบ่ได้ไป
เลยไปไปหาเจนิดหน่อย
เดี๋ยวมื้อหน้าสิพา
มันน่า
เอฟ ซี ไปหลินหานเจนิดหน่อยคือเก่าได้อทุกคนเดี๋ยวมื้อหน้าก่อน
วันนี้เขามาใกล้ๆก่อน อือไปน้องยังเงี้ยวันนี้เขา
ไปย่างเมื่อสนามได้แล้วก็เมื่อ
ยังเมื่อไทยคลิปเมื่อไรนี่ว้าว
<laughs> ระวังรถเลยได้ถ่ายคลิปก็ดี
ว้าว เบิ่งรถก่อนทุกคน
แห้ง แห้งมีแต่รถคันใหญ่ๆครับ
เออ คันใหญ่ๆทุกคนไม่ได้ยากทุกคนเลย
ก็
เนาะเนาะเนาะ
รับกันเด้อขับใจเด้อ
เอากันเด้อไปก่อน อืม
แม่ค้าก็ใจดีได้ทุกคน
อืม ไปเออ
แน่
เตะแล้วทุกคนเฮ้ย
<laughs>
มองแต่บนกล้อง เห็นไหม ครับครับวันนี้เรียกเขาก่อนทุกคนเดี๋ยวเขาถ่ายไปเลยเขาจะเอาเรียวๆเลยทุกคนเนาะถ่ายให้มันได้หลายๆ
ไปแล่นเขาแล่นรถแล้วเขา
ไปแลน
เขาย่านเลย
แลนแลนแลนต้องแลน
ย่านรถเด้
แลนแลน ไปก็ยอมแลนยอมเลยคนว้าว
เขาย่านรถ
ไม่ต้องกลัวจ้าเห็นไหม
<laughs> ถึงในมัวแต่แนมกล้องนะ คือเมื่อวานนี่แหละเขาหลิ่นโทรศัพท์อยู่เขากำลังเติมบัตรเขาแบบไปอันเขาบริยางกำลังขี่ขามทางหน่อยๆเห็นไอ้ซุกบีบแก้แต่จนตื่น
อืม บาสุบรรณาปะ
แม่นแหละ ถ้าเปิดมาได้สายโอ้ยตกใจเบิดว่ะ
<laughs> อยู่ไสเห็นอยู่ไส เห็นอยู่ไส
เอาอยู่ อยู่ทางอยู่อันแถวตลาดแรงค่ะนะ
อ่า
ไปพุ่นแหละ
ว้าว อย่างที่น้องมาปิดคลิปอยู่พี่ มาปิดคลิปอยู่พี่ บอกอะไรเราคลิปเขาสั้นๆทุกคนวันนี้
คือเอาสัตว์ไหมล่ะ
กับน้องสาว ฮะ
คือเอาสัตว์แหละ
บอกยากพอได้ดอก
เงียบเงียบนะ
เนี่ยมันมีคนเลยจ้า
ไปกับไปเวียก ไปกับมีเวียกมีแต่ห้าวบ่มีเวียกอยู่ในนี้
เขาไปดองเขาเนี่ย เข้าไปดอง
อืมเฮากับมือได้ก่อนเฮาไปดองเดี๋ยว เดี๋ยวสิถ่ายคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งนำเด้อ
แหม่เมื่อก็วันวันศุกร์บะ
ว่า แม่นแม่นวันศุกร์
เออวันศุกร์ วันศุกร์ถ้าเบิ่งคลิปอยู่น้องช่องน้องวิไลพรทุกคน
น้องกัน
น้องวิไลพรสาวเซโน
<laughs> สิไป
ช่องช่องน้องสาวเฮาทุกคนตอนนี้ว้าว
สิ สิไปเมาระเบิดเลยว่า ไอ เอฟ ซี เบิ่ง <laughs> โดนเลยได้ทุกคนบ่ได้กินเบียร์
<laughs> แม่โอ
แต่โดนๆแหละ
้ แม่น
แต่ทิศหลังๆเนาะเฮาเฮาไปกินเบียร์เนาะ
แม่นละ แม่น ที่นี่บริคอยกินช่วงนี้ก็มันอันแน่ๆเนาะทุกคน มันบ่ค่อยมีงานที่เอิ้นกันไปกิน <laughs>
กับอีกอย่างหนึ่งเฮาก็ใกล้แน่นะคนเลยไปมากินน้ำ
เออ แม่น บ้านน้องเฮาบ้านน้องสาวไกลทุกคน
บัน
มื้อหน้ามื้อหน้าเฮาสิรีวิวเส้นทางอยู่เส้นนั้น
จังซี่เลย
ให้ให้เบิ่งเส้นทางบ้านน้อง
ฝนตกเลยก็ไปบ่ได้
บ่
<laughs> โอ้ยอีหลีได้ขี้ต้มพี่
บ่ เออ
เพียงหัวเข่านี่รถไปนี่โอ้ความมันยุ่งยาก
มันยากบ่
แม่นคิดง้ออยู่ยามฝนนี่
เออ
จักสิมาในใดมาเวียกกะเด
บ่ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิประมาณนี้ทุกคนบ่หลายเนาะ ขอบคุณพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวที่เข้ามาติดตามชมคลิป ของเฮาในวันนี้ตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโน Channel แล้วก็น้องวิไลพรสาวเซโนแม่นบ่เนาะ
แม่นแล้ว
ตอนนี้ยอดวิวฮอดไสแล้วเอายอดผู้ติดตามเจ้า
พันพันสาม
พันสามพันกว่าๆเนาะ
แม่นแหละ
พันสามพันกว่าๆเนาะทุกคนส่งน้องเพิ่นน้องสาวเฮาเองทุกคน
ขอบ
ตอน
นะ
ตอนนี้ก็ยังเวลาบ่ครบเวลาก็ได้พันกว่าๆสะสมเวลาอยู่ทุกคนก็ได้พันกว่าๆคือกัน
แม่นแม่นแม่น
นะ
แม่นขอบใจ เอฟ ซี สายลมเด้อที่เข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปให้กำลังใจหลายๆคนเลยขอบใจหลายๆเด้อ
แม่ สำหรับทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เนาะแม่นบ่
แม่นแล้ว
ส่วนหลายผู้บ่าวคอมเมนต์หลายได้ว่าฝั่งไทยน้องเพิ่นเนี่ยบ่ให้ว่าเสน่ห์แรงทุกคน
<laughs>
นะ แต่ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปเฮาในวันนี้ ช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโน Channel พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สำบายดี